คลิปนี้ตี้กับเพื่อนๆอีกแล้วค่ะทุกคน บางทีเป็นเบิ้มเนี่ย บางวันก็คิดไม่ออกนะเฮ้ยวันนี้เราจะกินสูตรไหนดีวะ วันนี้ก็เลยลองแบบเออเป็น Full Moon Malt เลมอนกระป๋องเขียวเนาะ แล้วก็ใส่วิตอเดย์กลิ่นลิ้นจี่ ลำไยขาวลำไยแดงประมาณรวมกัน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ Blue Curaçao ห้าสิบมิลลิลิตร มะนาวโซดานะคะ แล้วก็เลมอนโซดาอย่างละกระป๋อง น้ำมะนาว สาม ช้อนชา เกลือนิดหน่อยเพิ่มความนัว คนให้เข้ากัน top ด้านบนด้วย fruit salad หรือเยลลี่นะคะ แค่นี้ก็พร้อมตี้แล้วค่ะ จะบอกว่าตอนที่คนแล้ว fruit salad มันกระจายแอบนึกถึงปลาในมหาสมุทรที่มันว่ายรวมกันเยอะๆ นอกจากตี้แล้ววันนี้ก็ประหนึ่งเหมือนล้างตู้เย็นนะคะ อะไรที่แบบว่ากองกองแน่นๆอยู่ในตู้เย็นก็เก็บออกมากินกันค่ะ
ไอ้เหี้ย โอ๊ยกูถ่ายคลิปอยู่ โอ๊ย กูน่าจะถืออีกข้างนึงว่ะ
นี่ ใส่ นี่ใส่โทรศัพท์มือสั่นหมดเลย Happy birthday to you วันเกิดใครอะ
ไม่รู้ Happy birthday เกิดอยากจะกิน
เมื่อข้างบ้านเปิดเสียงดนตรีนี้นะคะ
เอ้ยเอ้ย พุงอ่ะพุงอ่ะ
พุงมันไม่มีหรอกเสื้อมัน oversize เบิ้มเป็นคนที่กินแล้วแบบไหลเนาะติดลมอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็ชอบหนีกลับบ้านก่อนแบบ feel แบบแฟตไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าถังนี้กินกันแค่สองคนกับอานนท์เองนะ
โอ๊ย เมา
ไม่ต้องกลัวว่าจะแห้ง
เอาหัวเราะจริงว่ะอันนี้คือเมา
เมาแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะมีตัวช่วยอย่างชิล ชิลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแก้แฮงค์ค่ะทุกคนเวลาที่เรากินดื่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนนอนกินชิลสามเม็ดกล่องนึงในหนึ่งกล่องมีสามเม็ดนะคะกินหมดเลยทั้งสามเม็ดเนาะตื่นมาเนี่ยไม่มีแฮงค์สดชื่นกระปรี้กระเปร่าสามารถทำงานได้ทั้งวันอย่างแน่นอนค่ะ
ลอง วิธีกิน กินทีหนึ่งสามเม็ดไปเลย แกะออกมา แล้วกิน
เชล
ใช่ กินตาม
ชิลตัวเนี้ยเบิ้มเคยเห็นเขารีวิวกันในเฟซนะก็เลยลองซื้อมากินดูมาบอกต่อกล่องละแปดสิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะสิบกล่องส่งฟรีหกร้อยเก้าสิบบาทลองสั่งกันดูนะเขามีเลขที่จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็มีอย.ด้วยชิลเนี่ยดีจริงๆนะตื่นมาไม่ปวดหัวช่วยฟื้นฟูร่างกายได้อย่างดีเลยสายปาร์ตี้ต้องมีลองดูจ้ะใครสนใจลิงก์อยู่ในไบโอนะ
เลย สามเม็ด